สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ เก้ากับสอง ศูนย์กับสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองหก สองเก้า เก้าสองหก ศูนย์สามสาม สามเก้าหนึ่ง แล้วก็หกเก้าสาม จับคู่ก็เก้าสองสองเก้า สามศูนย์ศูนย์สาม สองสามสามสอง เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ จีนเช้ากับจีนบ่าย เก้ากับศูนย์มาเหมือนกันเนาะ แต่เราจับเลขคู่ให้เด้อรอบบ่าย หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า หกแปด หกเก้า นะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเก้าสาม สามหกเก้า จับคู่ก็หกศูนย์ศูนย์หกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ศูนย์เก้า หกเจ็ดเจ็ดหก เนาะ เช้ากับบ่ายนี้หกกับเก้ามาเหมือนกันเด้อ ของจีนนี่รอบบ่ายมาเข้าสามตัวแตกเช้าเด้อ จีนปกติ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ทุกแนวทาง สำหรับวันนี้มันคลิปของห้างเสงกับนิเคอิเด้อมาแนวทางเดียวกัน จีนนี่จะต่างจากเขาหน่อยนะ จับคู่ลุ้น วี ไอ พี เอานะ ใครจะเล่น ใครจะลุ้น ศูนย์กับเก้ามาเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทาง อย่าลืมนิเคอิกับห้างเสงเนาะ มาแนวทางเดียวกัน จีนนี่จะต่างจากเขาหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ หรือจีน จีนบ่ายอาจจะไปเข้าห้างเสงบ่ายก็ได้เด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ